ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน หลังจากนะครับ ที่ได้ลงไปนะหลายๆคลิป ไม่ว่าจะเป็น หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย นะครับ หลายๆสูตร เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ มีทางเลือกนะครับ มาให้เลือกอีกหนึ่ง วิธีนะครับ ก็คือ นะมันจะเป็นสูตร บน2ตัวมา1ตัวนะครับ สูตร บน2ตัวมา1ตัว ถ้า อันนี้ดูหลักหน่วยก่อนเนาะหลักร้อยนี่ยืนพื้นอยู่แล้วนะ5601นะครับ5601หลัก10 3 4 5 6 7 8บางท่านก็บอกว่ามันอาจจะเยอะไปนะ มันก็ต้องมีนะครับวิธี แล้วหลักหน่วยนะครับ ตัวชน นะ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า ชน5กับ6นะครับ ชนที่เลข5กับเลข6ถ้าจะเอาเป็นตัวชนนะ มาไม่มาไม่รู้นะครับ แล้วก็ตามอันนี้หลักร้อย ที่เป็นเลข5หลักร้อยเป็นเลข6เป็นเลข0เป็นเลข1นะครับจับทั้งหมดเลยนะครับสำหรับงวดนี้ มา เรามาพูดถึงนะครับ ทางเลือก ที่จะมานำเสนอให้ ก็คือเป็นสูตร บน2ตัวมาตัวนะครับ บน2ตัวมาตัวมันจะไปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ช่างมันนะ เราจะเอาไปคัดนะครับสลับ คัดตัวที่ มันเด่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ สูตรนะครับ ใช้2ตำแหน่ง ก็คือตัวนี้ นะครับ บวก5คงที่เด้อ3บวก1เป็น4นะครับ ได้เลข4 4บวก5เป็น9นะได้4กับ9นะครับ มันออกที่962งวดแรกนะครับเลข9นี่เข้าไปหลักร้อย นะครับ ต่อไป หลักหน่วยครั้งที่1กับหลัก10ครั้งที่2บวกกัน8บวก6นะครับเป็น14ได้4บวก5เป็น9เหมือนเดิมนะครับ ได้4กับ9อีกออกที่044นะครับ งวดแรก อยู่ที่หลักร้อยงวดนี้ จะอยู่ที่10หรือหน่วยก็พิจารณาเอา นะเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ ต่อไปนะครับ4บวก2 4บวก2เท่ากับเลข6 6บวก5เป็น11ได้เลข1ได้6กับ1ออกที่221นะครับ เลข1มาที่หลักหน่วย นะ งวดต่อไป6บวก2 6บวก2เท่ากับ8 8ไปบวก5เท่ากับ13ได้8กับ3นะวันนี้ ออกที่843นะครับออกที่843 8ไปหลักร้อย3ไปที่หลักหน่วยนะ ต่อไป หลักหน่วยครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่2 6บวก5เท่ากับ11ได้เลข1นะครับ1บวก5เป็น6ได้1กับ6วันนี้ ออกที่863นะครับเลข6ไปที่หลัก10ต่อไปนะครับ0บวก4 0บวก4ได้4 4บวก5เท่ากับ9ได้4กับ9ออกที่209นะครับ เลข9เลข9นะครับมาที่หลักหน่วย ต่อไป6บวก6นะ หลักหน่วยครั้งที่1กับหลัก10ครั้งที่2 6บวก6เท่ากับ12ได้เลข2 2ไปบวก5เท่ากับเลข7นะวันนี้ได้2กับ7ออกที่779 7นะครับไปที่100กับ10งวดต่อไป6บวก9นะ6บวก9เท่ากับ15ได้เลข5 5บวก5คงที่5บวก5เป็น10เลข0งวดนี้เป็น5กับ0ออกที่700นะ ต่อไปนะครับ8ไม่ใช่5วันนี้ผมบวกผิด จริงมันต้องเป็นเลข1 1บวก9นะ1บวก9เป็น10ได้0กับ5แต่ผมไปอันนี้นะเดี๋ยวก็ จะมาอันนั้นกันอีก ตัวนี้1บวก9เป็น10ได้0กับ5ได้5กับ0ก็ช่างมันนะมันตัวเดียวกันก็ถือว่าแก้ไขแล้วก็แล้วกันนะหลักหน่วยนะใช้หลักหน่วยครั้งที่1กับบวกกับหลัก10ครั้งที่2นะ 1บวก9เป็น10ได้0กับ5แต่อันเนี้ยผมดันไปเอา6ไปบวก9มันได้5กับ0ก็ตัวเดียวกันก็ช่างมันนะแก้ไขแล้วเนาะ5นะครับ บวกหลัก10ก็คือตัวนี้ หน่วยครั้งที่1กับหลัก10ครั้งที่2 5บวก1วันนี้ได้เลข6 6บวก5เป็น11ได้6กับ1นะ ตัวเด่นก็คือ6กับ1งวดแรกนะครับที่ทำ จริงๆแล้วนะมันเดินยาวกว่านี้อยู่ นะครับเดินยาวกว่านี้ ส่วนมากเขาจะเดินอยู่ที่หลัก10หลักหน่วยนะ แต่งวดที่มาทำให้ดูนี่มันเป็นหลักมาที่หลักร้อย แล้วก็เข้า10หน่วยหลักหน่วยหลักหน่วย แล้วก็หลัก10แล้วก็หลักหน่วย แล้วก็หลัก10แล้วก็มาเบิ้ลมันก็เป็น10หน่วยงวดนี้นะได้6กับ1นะครับสลับบน2ตัวมาตัว มันจะ อยู่หลักไหน นะ ให้พี่น้องไปพิจารณามันเป็นสูตรง่ายๆหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่2ได้เท่าไหร่ให้บวก5คงที่ด้วยนะ3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9ได้4กับ9 8บวก6เป็น14ได้4 4บวก5เป็น9ได้4กับ9 4บวก2เป็น6 6บวก5เป็น11ได้6กับ1ประมาณนี้นะ มันได้6กับ1นะครับงวดนี้ แล้ว6กับ1ไอ้เจ้า6กับ1นี่6นะครับพูดถึง6กับ1เขาจะอยู่ที่ตำแหน่งที่หลักร้อย นะที่6กับ1แล้วก็6ก็อยู่หลัก10ก็มี6ก็อยู่หลักหน่วยก็มีแต่6ชนกันเยอะที่สุดก็อยู่ที่หลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้น ตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่เด่นสุดน่าจะเป็นเลข6นะครับ เด่นหลักไหนไม่รู้แหละแต่เด่นนะครับหรืออาจจะเป็นตัววิ่งน่าจะวิ่ง6หรือว่าเด่น6นะครับ นะ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาดูนะครับ ตัวเด่นสุดสำหรับเลขบนนะครับน่าจะเป็น เลข6นะ อย่างที่บอก6อยู่หลักร้อย6อยู่หลัก10แล้ว6ก็อยู่หลักหน่วยก็มีนะแต่ชนกัน3สูตรก็อยู่ที่หลักหน่วย มันจะเป็น6กับอะไรอ่ะ 146หรือเปล่า1กับ6มาด้วยกันหรือเปล่า146 046หรือว่า546นะครับลองพิจารณาดูหรือว่า6เขาอยู่หลักร้อยแล้ว นะ656หามเหรอ656อย่างนี้หรือเปล่าเขาจะหามอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง นะ แล้วก็ให้พี่น้องไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับเอา สูตรนี้ก็ถือว่าเอาสูตรเด่นบน2ตัวมาตัว มาฝากนะครับ เด่นที่เลข6นะ หรือว่ามันไปติดดับติดอะไรของพี่น้องอีกหรือเปล่า นะครับก็ ให้พี่น้องพิจารณาเองนะครับ ก็คิดสูตรคำนวณบน2ตัวเมื่อตัวมาฝากแต่ก่อน ผมจะทำอยู่3สูตรนะครับได้สูตรละ2ตัวมาครบ นะครับหรืออย่างน้อยๆติด2ตัวนะ ยังไม่ได้ไปเปิดดูสูตรพวกนั้นเลยว่า มันยังเดินต่ออยู่ไหม ที่ว่าผมจะทำเป็น2ตัวมาตัว2ตัวมาตัวเป็นทั้งหมด3สูตรได้6ตัว บางงวดเขาก็มาครบหรืออย่างน้อยๆเขาก็มา2ตัวนะเดี๋ยวไปขอดูสูตรพวกนั้นอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะมาลงให้อีกว่า เขาจะเด่นอยู่ที่ตัวไหนเนาะก็ลองดูนะครับมันเป็นสูตรง่ายๆก็ไปย้อนดูนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ